ไม่ขออยู่เฉยๆแล้ว ทำเอาเอ๋ ปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นดาวติ๊กต็อกคนใหม่ที่กำลังมาแรง ถึงกับร้อนเดือดออกมาซัดสนั่นสั่งสอนเด็กรุ่นใหม่ มิลลิ ดนุภา แรปเปอร์ที่เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก กับการเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย ขึ้นโชว์ในงานเทศกาลดนตรีระดับโลกของสหรัฐอเมริกา กลางโลกโซเชียลโดยเรื่องที่ทำเอาปารีณาร้อนเดือดนี้ สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ความสูญเสียครั้งใหญ่ ที่สร้างความสะเทือนใจและสลดหดหู่อย่างมาก กับเหตุการณ์ของอดีตตำรวจคลั่งที่กราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.อุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวม 38 ศพ ท่ามกลางโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากเข้ามาแสดงความอาลัยและความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิต หลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ แต่กลับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมจำนวนหนึ่ง จนเกิดเป็นกระแสดราม่าเดือดถึงเรื่องที่ไม่เห็นด้วยกับการจัดงานและสถานที่ต่างๆ ทั้งที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์โศกนาฏกรรมได้แค่1วันเท่านั้นเช่นเดียวกับคนวงการบันเทิงอย่างแรปเปอร์สาวชื่อดัง มิลลิ ดนุภา ออกมาโพสต์ Twitter เดือดซัดไปถึงพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีว่า ไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด แถมมิลลิยังได้รีโพสต์อึ้งกับผลการตรวจหายาเสพติดในตัวผู้ก่อเหตุที่ระบุว่าไม่พบสารเสพติดอีกด้วย โดยหลังจากมิลลิโพสต์ข้อความดังกล่าวนั้น ก็เกิดแฮชแท็กแบนมิลลิขึ้นติดเทรนด์ Twitter อย่างรวดเร็ว ทั้งฝ่ายไม่เห็นด้วยและอีกฝ่ายที่เข้ามาปกป้องมิลลิเพราะมองว่าในแฮชแท็กแบนมิลลิมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามปั่นแฮชแท็กนี้ขึ้นมา แต่ไม่วายข้อความที่มิลลิโพสต์และแฮชแท็กแบนมิลลิรู้ไปถึงหูของเอ๋ ปารีณา อดีตสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ทำเอาปารีณาไม่ขออยู่เฉย ออกมาโพสต์ Facebook ซัดเดือด สั่งสอนมิลลิทันที แถมยังติดแฮชแท็กแบนมิลลิใน Facebook ส่วนตัวอีกด้วย โดยปารีณาได้โพสต์ถึงมิลลิว่า เพราะดาราควรเป็นแบบอย่างที่ดี ระวังปากอย่าเหิมเกริม ซึ่งตนเองเห็นข้อความดังกล่าวแล้วนอนไม่หลับเลย พร้อมฝากไปถึงพ่อแม่ของมิลลิ ช่วยอบรมสั่งสอนลูกให้เคารพผู้อื่น และให้เคารพความรู้สึกผู้อื่นด้วย รวมถึงฝากค่ายเพลง สปอนเซอร์ สังคม ช่วยสั่งสอนดาราคนนี้ด้วย แถมยังฝากถึงมิลลิแบบเจ็บจี๊ดอีกว่า เมื่อคนอื่นก็เป็นทุกข์พอแล้ว และถ้าตัวเองไม่คิดจะช่วยหรือให้กำลังใจใคร ก็ไม่ควรไปว่าคนอื่นอย่างนั้น ต้องหัดเจียมเนื้อเจียมตัวเองด้วย ต่ำสูงไม่รู้จักหรอ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ